ลำบากมาด้วยกันสุดท้ายโดนหักหลังและเขาก็ไม่สำนึกเลยค่ะ
มันเป็นวิบากกรรมของเราลูกเราอย่าไปคิดแบบนั้นนะลูกนะเราคิดแบบนั้นมันทำให้เราเป็นทุกข์ให้คิดว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะมันเป็นวิบากกรรมของเรานะลูกนะอย่าไปคิดมากไหว้พระสวดมนต์นะลูกนะวิบากกรรมมันผ่านไปมันอาจจะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราแล้วเราก็อย่าลืมหันกลับมามองดูตัวเองว่าเรามีข้อผิดพลาดมีข้อบกพร่องอะไรไหมที่มันทำให้ครอบครัวเราถึงเป็นแบบนี้เราต้องดูตัวเองด้วยเราอย่าดูแต่ฝ่ายเขานะลูกนะ
อย่าโฟกัสที่ความเสียหายครับ
มา ใช่
อย่าไปโฟกัสว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรพังบ้างมีอะไรเสียหายบ้างอย่าไปโฟกัสตรงจุดนั้นเหมือนเราขับรถไปเนี่ยรถชนเนี่ยเราไปโฟกัสที่ความเสียหายเราก็จะเสียใจโอ้โหนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเราคิดใหม่เฮ้ยไม่เป็นไรรถซ่อมได้เราปลอดภัยก็ดีแล้ว
ใช่ขอให้เราปลอดใจ
มันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันมีสิ่งที่ดีในสิ่งที่มันไม่ดีเหมือนกันในความสัมพันธ์ที่มันจบลงเฮ้ยอย่างน้อยๆมันก็ดีนะที่เราเสียคนที่เขาไม่รักเราไป
อ่าใช่
เสียคนที่เขาเห็นแก่ตัวมันดีซะอีกดีกว่าเราเสียเวลาไปอีกกว่านี้แล้วเราค่อยมารู้ความจริงเรามองในมุมบวกดูบ้าง ในสิ่งที่มันแย่มันมีเรื่องดีซ่อนอยู่เสมอเพราะ
พยายามคิดบวก ใช่
พยายามมองหามันให้เจอนะครับแล้วเราจะไม่จมดิ่งกับมันแต่ถ้าเราคิดแบบนี้แน่นอนครับว่าเราโอ้โหเรามีแต่
มันจะทำให้เราทุกข์
ใช่มันเหมือนกับว่าเราไปโฟกัสที่ความทุกข์มันก็จะได้รับความทุกข์อยู่แบบนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปมองถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทั้งความรู้สึกทั้งการเวลาทั้งนู่นนี่นั่นที่มันผ่านพ้นไปแล้วมองข้ามมันไปแล้วก็โฟกัสหาจุดที่มันเป็นข้อดีในข้อเสียให้เจอนะครับ
ค่ะ
สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มี LINE นะมี LINE Official แล้วก็มีเพจนะสามารถทักเข้ามาในเพจได้คุณจะได้รับคำแนะนำจะได้รับคำปรึกษาจะได้รับแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็วิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะมีพิธีกรรมแต่เพียงแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครเข้าใจว่าพิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะดึงคนรักกลับมาไม่ใช่แต่ใจความหรือเนื้อหาสำคัญของพิธีการต่างหากที่มันทำให้คนรักกลับมามันไม่ใช่พิธีการทำให้คนรักกลับมานะพิธีการเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้คนรักกลับมาไม่ใช่หลายๆคนเข้าใจแบบนั้น แต่ใจความสำคัญของพิธีการที่มันซ่อนอยู่ข้างในต่างหากคือการแก้ไขตัวตนของเราต่างหากที่มันจะสามารถทำให้คนรักกลับมามันคือผลพลอยได้อะเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเราเองนั่นแสดงว่าตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นนะเมื่อไหร่ที่เราอุดข้อบกพร่องปิดข้อผิดพลาดของตัวเราเองได้นั่นแสดงว่าคุณค่าในตัวเรามันเพิ่มมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ตัวคุณค่าในตัวเราเพิ่มมากขึ้นโอกาสที่จะทำให้คนรักกลับมาสนใจกลับมาใส่ใจกลับมารักเรามันก็มีมากขึ้นตามไปด้วยมันคือผลพลอยได้จากการทำพิธี
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจอยากได้รับคำแนะนำคำปรึกษาก็สามารถทักแชทได้ครับ